สวัสดีครับ เราคือร้านอุดรอุปกรณ์ ที่อุดรธานี ท่านผู้ชมเคยไปซื้อโซ่ของเลื่อยยนต์ที่ร้านอุดรอุปกรณ์ไหม คนช่วยที่ร้าน แม้แต่ฟังออกยากนิดหน่อย พูดจาดี เขาใส่ใจดี และให้ข้อมูลมากมายที่ได้ประโยชน์ ราคาโซ่ก็ดีด้วย หากไม่รู้ทำไม ผมรู้สึกว่า ผมโดนคนขายหลอก ถ้าผมได้ทำวิจัยนิดหน่อย ก่อนผมได้ไปซื้อ ผมคงรู้สึกดีกว่านี้ อย่ากังวลนะครับ เพราะวันนี้ผมจะสอนท่านผู้ชม ดูความแตกต่างของโซ่แท้ที่มาจากบริษัทของ Stihl กับโซ่ Stihl เทียม ที่มาจากบริษัทจีน เราไปดูที่คุณสมบัติของโซ่แท้และโซ่เทียมที่เหมือนกัน ทั้งสองโซ่ผลิตที่เมืองจีน ทั้งสองมากับกล่องขาวส้ม ที่มีตรา Stihl รูปทรงของโซ่ ถ้าดูผ่านๆจะเหมือนกัน ทั้งสองมีตรา Stihl สลักบนเหล็ก ทีนี้เราไปดูความแตกต่างของโซ่ Stihl 3/8 ที่เราเรียกอ้วนหรือตัด ถือโซ่ในมือเราแบบนี้นะครับ ทีนี้พับข้อต่อลง ขอบทั้งสองฝั่งของ Drive Link จะกลมและเรียบ โซ่เส้นนี้เป็นของแท้ ถ้าเราดูโซ่เทียม จะเห็นชัดว่ามีขอบเหลี่ยม ถ้าเรามองไม่ชัด ใช้นิ้วไปสัมผัสได้ ถ้าเรารู้สึกขอบคม โซ่ตัวนี้เป็นเทียมแน่นอน ถ้ายังไม่มั่นใจ หาเส้นแบ่งตรงกลาง Drive Link โซ่แท้จะมีเส้นนี้ เห็นไหมครับ โซ่เทียมจะไม่มี แม้แต่ภายนอกจะเหมือน การผลิตของบริษัทจีนยังไม่ดีพอ ข้อต่อของโซ่จีนจะหลวม เพราะฉะนั้นถ้าเราขยับโซ่เทียมแบบนี้จะมีเสียงออกมา โซ่แท้จะฟิตดีกว่า ไม่มีเสียง ไม่มีทุกครั้งนะครับ หากข้อต่อของโซ่ Stihl แท้ จะมีตรา Stihl โซ่เทียมจะไม่มีตราแบบนี้ เรากลับไปดูที่ Drive Link อีกครั้ง โซ่เทียมจะมีเลข 5 โซ่แท้ส่วนใหญ่จะเป็นเลข 3 ทีนี้เราไปดูโซ่ซอย วิธีง่ายที่สุด หาตราของ Stihl ที่ข้อต่อโซ่นะครับ ต่อไปจะดูยากนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นขอบ Drive Link ของโซ่ซอยแท้ จะดูคล้ายโซ่ตัดแท้ ที่ขอบสองข้างจะกลม ถ้าเทียบกับโซ่ซอยเทียม จะเห็นความแตกต่าง ทีนี้เราไปเทียบข้อต่อโซ่ทั้งสอง เห็นความแตกต่างไหมครับ ขอบด้านขวาไม่เหมือนกัน Stihl ตั้งใจทำเพื่อให้เราประกอบข้อต่อถูกต้อง วิธีสุดท้ายต้องใช้แว่นตาขยายนะครับ เราไปค้นหาเลข 6 ที่สกัดในฟันของโซ่นะครับ ทั้งสองเส้นจะมีเลข 6 นะครับ สำหรับโซ่เทียมเลข 6 จะอยู่ข้างบนน็อต ที่โซ่แท้เลข 6 จะอยู่ด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้ 3 วิธีนี้ เราสามารถดูออกได้ ที่จริงจะมีวิธีอื่นด้วยที่ชัดเจนกว่านี้ สามารถ message ผมที่ Facebook หรือโทรมาที่ 095 193 8372 อย่าลืมนะครับ เราคืออุดรอุปกรณ์ หวังว่าจะเจอกันอีก